คุณทำใจไว้ดีๆนะคุณเป็นอะไรไหมคุณ
คุณหนูครับ คุณหนู
คุณเพื่อนคุณมาช่วยคุณแล้วอ่ะงั้นผมขอตัวก่อนนะพอดีว่าผมมีธุระด่วน ค่อยๆนะคุณ พี่ครับตรงนี้เลยครับ
คุณหนูครับ
เอม ช่วยตามสืบผู้ชายคนที่ช่วยฉันทีนะ ฉันอยากรู้ข้อมูลของเขาอะ
ได้ครับ
เฮ้ยพี่ อติ เฮ้ย
ขนุน
พี่ช่วยหน่อยโชคดีมากเลยที่เจอพี่ตอนนี้แฟนคลับมันวิ่งตามผมมาพี่ขอยืมเสื้อหน่อยได้ไหมครับพี่ยืมเสื้อหน่อย ถอด ไปก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวก่อนขนุนขนุนก่อน
โอ้ยพี่
ขนุน
พี่ขนุนครับพี่ขนุนพี่ขนุน
เดี๋ยวน้อง
อะไรล่ะอุ้ย
น้องรู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้ไหมอะ
เธอไม่รู้จักพี่ขนุนได้ยังไงเนี่ยเขาเป็นนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยเลยนะเชยมากเลย กูตามไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ยอย่าไปดิ
คุณหนูครับ ผมเจอคนที่ช่วยคุณหนูแล้วครับ เขาเป็นดาราชื่อดัง ชื่อขนุนครับ
ไหนเลขาบอกว่าคุณขนุนทำงานอยู่ที่นี่ไง เราก็ทำงานมาตั้งหลายวันแล้วนะ ไม่เห็นมีคุณขนุนเลย
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
นี่ฉันแค่ช่วยเขาไว้ ตามมาหาฉันถึงที่บริษัทเลยเหรอเนี่ย
อ๋อคะ
คนเมื่อกี้เป็นประธานของบริษัทนี้เหรอคะ
ใช่สิคะ แถมไม่พอนะ ยังเป็นพี่ชายของคุณขนุนด้วยค่ะ
พี่ชายคุณขนุน
ใช่ค่ะ
หน้าตาน่ากลัวเนาะ เออ ไม่เหมือนคุณขนุนเลยสักนิด น่ารัก
ค่ะ ขอตัวไปทำงานกันนะคะ
ก็อร่อยดี แต่ทีหลังไม่ต้อง คุณแบม เดี๋ยวผมขอดูโปรเจกต์ที่ผมมอบหมายให้คุณทำหน่อย
คุณขนุนน่ารักมาก งานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยฉันจะต้องแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปหาคุณขนุน
แค่ดื่มกาแฟแค่นี้ก็ดีใจแล้วเหรอ เขาคงชอบเรามากแน่เลยอะ
น่ารักอะ
นี่ นางเด็กใหม่ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรกับท่านประธาน แกเอาเวลาเนี่ยไปทำงานดีกว่า ห้ามคิดเกินเลยกับท่านประธาน เข้าใจไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
นี่เธอรอเอากาแฟมาให้เราอีกแล้วเหรอเนี่ย สงสัยจะหลงเรามากจริงๆ
ตั้งใจทำงานด้วยนะมุก
ค่ะ เป็นอะไรของเขาอะขโมยกาแฟเราไป2 วันแล้วนะ เธอ
เรียกฉันเหรอ ฉันชื่อไอซ์นะ
ไอซ์ คุณขนุน ที่หน้าตาน่ารักน่ารัก น้องชายของท่านประธานน่ะ เขาไม่เข้ามาในบริษัทบ้างเหรอ
อันแน่ อย่าบอกนะว่าชอบคุณขนุน
ไม่จบ
เธอต้องระวังตัวไว้ให้ดีเลยนะ คุณอติท่านประธานบริษัทเราเนี่ยไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งกับน้องชายเขา อย่างพนักงานคนก่อนเนี่ยนะ แค่เข้าไปขอลายเซ็นอ่ะ คุณอติไล่ออกเลยนะ
ไล่ออก
ใช่
แค่ขอลายเซ็นเนี่ยนะ
ระวังไว้นะ
ว้าย